แหลมเลยเออ
มามามาจับปลา
เดี๋ยวมีปลาไหล
เขาวะตัวบอกเออ
ฉันมีปลาไหลคุ้มค่าดิ
การพูดโลกเรา
เออปลาไหลหลายหลายตัวปลาไหลอ่ะ มาจับปลาไหล
เอาเอาครับ แทงอะไรซื้อแล้วผมโตซื้อแล้ว
กำลังสูบอยู่
มา สาปลาครับพี่น้อง หมอสั่งสามร้อยแต่เบิ้งมันจะมีปลาบ่เนี่ย น้ำกับบ่หลายเดี๋ยวครับตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่ ขารอชมนะครับเด้อ นี่ละสั่งสั่งน้อยครับ นี่ก็สูบน้ำออกแล้ว ครับ ปลาก็โอ้ยมันคือบ่ละปลาเนี่ยคือจัง ว่ามันสิมีแตะปลาเข็งหน่อยเด้อนะครับ สูบน้ำสั่งครับ ผู้ที่ว่างมาจับปลาใส่กันครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับบ้านเนี่ย แห้งแล้วบ้านเนี่ยมึงครับจะน่าก็จะได้จับปลาแล้วครับ อ่ารอลุ้นมึงมันสิเป็นตะหมันเป็นตะมีปลาคอใหญ่บ่ครับพี่น้อง เขาเดียวครับใกล้จะแห้งแล้ว เร่งเคียงเตรียมที่เลยไปวันลุย ปลากัด อืมเป็นตะมีปลากระเดิดปลาควาวะ นะครับปลาโอ้มีปลาอยู่ พอได้ลุ่นพอได้ลุ่นอยู่ครับ ปลาคอน้อยปลากระเดิดปลาเข็งครับพี่น้อง นี่นั่นเห็นไหมครับ อยู่น้ำบวกนี่ก็จีหลายอยู่เต้นนี่น้ำอันตาฟังนี่ครับ
เจ๊ปลาไม่รอมาหลายคนก็ยังไม่ได้กับ
โอ้ปลาควาครับโซโซ
อืมพอ พอตัวนี้ตื่นอยู่ค่ะดีดอก ตรงอยู่
เด้อมาจับปลาได้ครับสางน้อย
ปลาสางน้อยซ้ำสางละ
คือจิ เป็นตาได้อยู่ดอกมัน สางเตือนๆนึง
สมสางเนี่ยสางได้ยัง ไป หาอีกก่อน มันขึ้นเถอะ มันเถอะปลามันขึ้นเถอะ
กำคอปลาคอใหญ่โซ่นี่ไหม
โอ้ยมันมีอย่างยังกำ กำนี้ก็บ่มีน่ะอียะมันก็มีปลาสิเนี่ย
อยู่น้ำบวกห้อยตีน
โอ้ยปีนั้นปลาเสียงไหลปลาดุกอ่ะ ผลบ่ดีบ่นี่เขามีปลาเหรอนี่ผลดีๆบ่มีปลาคือปีนั้นวะ
ปลาสางเขานะเขาอยู่ปักแก้วสิโอ้ยอันนี้ก็บ่เบิด
นะ
บุญ
มาหาเบิ่งมาจับปลาครับพี่น้องบอกหอยเสลีก็หลายหลาย
ปลาเด้อสาเบิด
นะผูกนะเขามาบ่ป่าเนาะมาไหลกันไหนเขาเกี่ยว
สูบเบิดแล้วสูบบกแล้ว
นี่นี่
นะบ่ป่าหอ
เปิดเบิ่ง น้ำบวก
โอ้ยตัวหอยขึ้นดี
แล้วเอารวดน้ำมาล้อมอยู่ โอ้โอ้ถอดตรงนี้ตัวเดียวหาเลย ของมัน
ไหวกัน เนี่ยมันคือดูเหี่ยเนี่ย
โอ้ยมันไปใส่เบิดละปลา โอ้ยมันหนีเบิดละวะ
เออมันกำปลาคือไม่เนาะ
เออ ปลากระเดือดหน่อยครับพี่น้อง
มองเพี้ยนเลยมองเพี้ยนแล้ว
โอ้ยปลากระเดือดมาหลายแถวโอ้ยมันเป็น ตะพอปลาคอใหญ่บ่เนี่ย
โอ้ยเป็นป่าของคนนี้
ผลงาน ปลากระเดือดใหญ่กับปลาคอน้อยครับ
ปลาเข็งก็ได้ นี่พอเลย กี้กินนี่หรอวะปลาเข็งมันดิ
นี่ก็
กี้กิน
ปลากระเดือดก็หลายก็รอ นี่อยู่บวกนี่สิหลายอยู่อยู่ในน้ำนี่
อ่าหนาวแม่พ่อกัน
วันได้ไปวัน
ปลาเดือด
ฮะ
ไม่
ได้ไปปลาน่ะ โอ้ยนั่งขมออยู่ไป
ที่นั่นนะมันป่าเป็นที่มันดีป่าหลายแบบนี้
โอ้ปีฝนดีปลาหนีเบิดมันไปอยู่
โอ้หลายแต่ปลากระเดือดนี่ก็ได้
น้ำไหลเบิดปีน้องสิมีหยังปลา ทุกคนบ่ได้ปลาหลัวพูดใครผู้ใดเขาเอาขึ้นขึ้นให้เราเรียกตน
นี่ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง
ที่แล้ว
ตัวสั้นโป้นนี่แหละ
นี่แล้ว
คือมันหลายดี
อืมปลาไหลหน่อยแล้วปลา อืมก็บอกหอยเชื่อเดียวเลย
เออก็เป็นคนรุ่นหนึ่งของมันเนาะ
อืม เอาไป ต้มกินนะหอยเชอรี่หลายคัก
ต้มกินร้อนเป็นหยัง
หามเลย
นี่หยังงูเตี๋ย
ปลาไหลงูปลาไหลงูเหรอ
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลโคก
ปลาไหลโคก
ผมว่าภาษาเนี่ยใช่หรอ
เฮ้ย ว้ายปลาไหลโคกตัวนี้พี่น้อง ปลาไหลโคกครับปลาไหลมีเกล็ด
พวกเขมรเขามาพูดแล้ว
ปลาไหลถือหางไวๆอยู่หีแขน
เออ
ได้แล้วน้อยๆอยู่
ปลาดูมันอยู่ที่ละมองที่ละ
ปลากระเดือดที่หันละ
มันมีหรอกที่ไหนฮะ ปลาไหลอยู่ที่
ปลาเข็งไง
นี่ปลาเข็งไงครับ
นี่น่ะตัวของไงเลย
ไปกูไม่ใช่ต้น
พูดอ่ะ
อืมตัวซ้ำนี่ก็ได้แล้ว
อืม
กินแล้ว
สามบัวเลยสามบัวเนาะ
หาไปเรื่อยๆครับ
หาคนหาคนจะเฝ้าสาหาคน
เฮ้ย
หาปลาคนไปสาเพียงด้วยเนี่ย
ไม่ได้นี่
ตัวนี้แล้ว
ไปใส่ละปลากระเดือดไงอ่ะ
นี่ปลาน่ะหาหาคนไปสาเฝ้าสา
มีอยู่ดอก แทนบ่หลาย
เดี๋ยวมันจะได้กินมันบุนี่ของบุนี่
อืม
อืม
โอ้ นี่ละนี่ละ คือบ่ลงจับปลาอ้วน ฮะลงหาปลาแล้ว นี่ครับเหลือเหลืออยู่บวกนี่ละคือสิหลายอยู่ดอกนี่ บวกหัวบัวนี่
อืมอืมอืมไปต้มนี่ดี
นี่ก็ นี่เริ่มได้มาแล้ว คุ้มค่าเงินเหมาสั่งบ่เนาะสามร้อยนี่เนาะ โอ้เหมาสั่งสามร้อยได้ครับพี่น้องนี่ คุ้มค่าบ่บุสู่ปลาเนี่ย ปลามันน้อย เอ้ปลาเข็งครับพี่น้อง เพีย
อ่ะอืม
เนี่ยใช่ล่ะ
เนี่ย
เอามาโชว์ดีๆงามๆเออปีนอีกแล้วหนึ่งเนี่ยบ่เห็น
แต่ยังยี่สิบตัวก็ได้เป็นโลสองโลเลยเนี่ย
คุณอะปลาเข็งไงครับพี่น้องอ่ะ
เออพอ
โอ้ บางครั้งพี่ครับนี่ได้ปลาคอใหญ่แล้วพี่
พอไปดู
อ้าม เกิด สาน้ำ ท่อนกันครับพี่น้อง มันสูบขึ้นบ่เบิดบ่ได้ เลยสาวเพื่อนครับผมมา จับปลาคอใหญ่ครับ เห็นหลายตัวอยู่ปลาคอใหญ่อะแล้วบอกใหญ่ๆเลยเนี่ย ครับอยู่ในบวกนี่ละ
เอาไปพ้นขาอยู่แล้วแกน
ครับเริ่มมาแล้วครับนี่
อืมบ่เดือดนี่
หลายเติบแล้วปลาดุกใหญ่เอ้ยปลาคอใหญ่ปลาเข็งใหญ่ครับ
คนอื่นรัก รักของคนไม่ได้หรอกว่ามีคนกล้ารักหรอก
ใส่คืออยู่ตัวน้อยจ้ะ
เขียงอุปเดือด
เนี่ยนะปลาควาร้อยมันนี่แหละเอาเลย
ใช่เสียงอะไรวัน
ย้ำมาอีก
เขาเก็บอยู่
อ่า เอ้ามันไปทางใดล่ะ
นี่ใส่
คืออย่าไปไว้เถอะ
ฮะ ยังก่อนนะคะ
บอกว่าปานไปจังไหนเบิดซั่น
มันมี
ครับเห็นแล้วครับปลาคอใหญ่ครับ นี่
โอ้เนี่ยอะไรโอ้มันอยู่ใน้ป่าผีตัวเนี่ย
โอ อยู่ในป่านี่ครับเห็นแล้วครับ
ปลาเข็งไง
ปลาเขียงไงโอ้ย
ปลาเข็งไงเนี่ย
เอามาโชว์เบิ้ง
นู่นน่ะ
เดี๋ยวก่อน
แม
มันต้องจับห่อกวางไว้
ม
มันมีอยู่นี่ละปลา
เฮ้ยมียังเนาะบาดเนี่ยลงมาแล้วบาดเนี่ยเฮ้ย พุ่น
โอ้นั่น
คนนั้นไปนอนในน้ำมึงสูบไปเลย
ไหนมันออกไหมมันสัน
มันไปนอนในน้ำมึงสูบไปเลย
ไปนอนให้น้ำของไหลน้ำไหลขึ้นไปหุ่น ไปไป
มาใส่ผมคุย
เอากับครูมา
ไม่เห็นมีกระดูกเลย
พุ่นอะปลาแม่ ปลาเข็งแม่ใหญ่ตัวนี้
เข็งไง
ปลาดุกไปทางใดเบิดคือบ่เห็นปลาดุก
จะดูนี่สู
อืม ย่าปลาดุกหายเบิดเลย
พี่กายได้ปลาดุกอยู่เนี่ย พี่กายได้ปลาดุกที่สูง
นี่ล่ะปลาดุกมันสิอยู่บวกนี่ล่ะนี่
เออไปนอนคุณอ่ะ ถูกขึ้นไปดิ
นี่ตกแค่นี้
ปลากระเดือด
นี่สิคนให้
ไงล่ะ
เนาะ
ไปหรอมั้ง
นั่นนั่นมาแล้วมาแล้วนี่
เอาเอาเนี่ย
ปลาดุกคือปลาคอ
ปลาคอ
อยู่ไกลกันมาเลยว่าก็บ้าน
โอ้ โอ้ปลาคอน้อยครับ นั่น
บ้านมอมมันหลวงพ่อคนนี้บ้านยังจะเสียมอมอยู่ไกลกันมาไหนเอาอยู่กันเลยวะ
เดี๋ยว
นี่แหละ
นั่นเดี๋ยว
โอ้ปลาคอใหญ่
พอพอพอ
คอน้อย <laughs>
บอกปั๊บเป็นอะไรวะนี่รถนะ
นี่แหละครับอยู่มันสิอยู่บวกนี่แหละครับนี่มองบวกหัวบัวนี่แหละ
บ้านของหมูหรอกพี่
ครับอยู่รอบ้านของหมูแล้วบ้านผมบ่ไกลได้ล่ะ
นี่แหละ ปลา
ผู้ใดบ้านผมไกลอยู่นะ
พันหนึ่ง
อันนึง
หมูนี่เป็นความพุ่นเลยเนี่ย
เอามันไปหาคุณบัว
มันแม่นแท้ๆหรือ
เฮ้
มันจะแทกหมุนน่ะนะของมันน่ะ
เอาไปใส่ละเออ
ยัง
มันสะพานมันแทกหมุน
สะเทียด
แท้ๆทุกคนเลย
เบิ่งปลาไหลมีเกล็ดครับพี่น้อง
เอามา
นี่
เว้ยงูตัวนั้น
ตัวบังแง่เลยนี่ปลาไหลมีเกล็ดแม่ม ปลาดคือเหลี่ยมหยาบๆงามเถอะบุญน่ะ โอ้ยเฮ้ย
เกี่ยวกับผมกับบ้าน
จับปลาก็ได้
ผมมีแต่ซาเล้งใส่เทละสิบห้าก้อนสิบสี่ก้อนมาหัน
ปลาไหลมีเกล็ดได้ครับนี่พี่น้อง
บอกไปบ้านผมบอกเลยก็เกี่ยวเราบ่พอนทางไอ้มันน้ำขาดปุ๊
นี่เห็นป่ะครับ เฮ้ยตัวบังแง่ครับ
ไปบ้านมาเท่นเลยไปละ
ปลาไหลมีเกล็ด
เออ
เฟีย
ยังไงมันบ่มีอัน
บ่นั้นไปเกี่ยวเลย
บัว
รวยหลายเว้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ห่วยห่วย
พูดไปฮอนไปฮอนมีน้ำที่ขาด
มอมเดี๋ยวผม ออกกับคู่ว่าเถอะปลาน่ะ
เอาผมนี่
โอ้ฝิ่นปลาเข็งไงอ่ะ อืม
ยำไปยำมาก็ขึ้นอีกนี่น้องปลาเนาะ
โอ้เดี๋ยวโอ้ยปลาเข็งหางขาด
ต้องไปอัน ต้องไปไทยบางใดไปหลายอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
อืม
โอ้
เฮ้ย
ยสั่นไปเนาะ
ลงเฟียด
มวนกู
เป็นแต่คนเบิ่งหลายอยู่
คุณน่ะก็ปลา
ว่าเขาก็อยากหลายก็ปลาสามมัน
ไว้ ยายรวยได้ ถังสีเป็นไงเนาะปลาขี้เก้าไหม
แม่ม
มันบ่เป็น
นี่นี่ไปแล้ว
นั่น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 
ครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ไปหาจับปลาสิโก้กันเลยเด้อน้ำเป็นปลา
ได้เดี๋ยวปลานี้
ไว้ หมดลุงสักได้อัน
นั่นนั่นนั่นน้อยอยู่นะเอาละ
หยุดหยุด
โอ้
หาปลาสิโก้มูบนสาแล้วเนี่ย
อืม
กันเปิ้นบ่แพงเขา
ขอหน่อยมันก็เรียนไว้สิ
หามากินเลย
เออ
อืม
หาขายแล้ว
ต่างต่างหาของอะไรลงไหนเป็น
เอาเอาจับจับ
เนี่ยใช่ละ
เอา ใช่ล่ะคือบ่โชว์ให้มันเห็นถือทางเนี่ย
เออ
โอ้ยปลาคอหน่อย
ตัวหน่อย
จับผิด
อืม
จับผิดหัว
แต่แกไปไปเฮ็ดท้องห้องดีแล้วรถล้นพาไปเฮ็ดท้องห้องอ่ะ
ตัง
ไปเฮ็ดบ้านน้ำพุห่างแล้วเนี่ย
ปลาคอ
ใช่ละมองไม่เห็น
นั่นนั่นนั่นเออ
นี่นั่นเดี๋ยวสองตัวเนี่ย
สองตัวตัวนี้
น้ำผู้ปลูกให้นั่นแหละ
แล้วได้แล้วสองตัว
เขาเดียวมันแจ้ง
นั่น
เขาฟังเขาฟังแล้ว
ไปดัง
อ้วนก็มาจับปลาได้เนี่ย
ใหญ่แล้วบอกว่า
เอาหาปลาอ้วน
เดี๋ยวหาปลาเร็ว
เดี๋ยวคันนี้สานี่อยู่ใต้คลิปได้ให้ใต้คลิปนะคนหลายๆเนี่ย
ปลากระเดือด ไอ้หน่ะผมซื้อมาใส่
ตัวนี้ว่าตัวนี้มาออกขึ้นมาเบิ่งโอ้ยเขาหัวขวดนี่
บุ่นน่ะ นี่ละนี่ละอยู่นี่ละปลา
ตัวว่าติ
แข้ง
เฮ้ยมึงหยุดสกปรก
พงออกไปได้
บุ่นน่ะ
นั่นเลย
บวกนี่หลายเด่น
มันบ่บ่บอก
ปลาคอใหญ่
โอ้มันเหลือแต่ปลากระเดือดตัวนี้
เห็นมาคบสันวันนี้ ว่าเห็นลูกมันอยู่
อืม อืมใช่เนาะ
ได้หอดปลาไหลมีเกียรติแล้ว
นี่ มันใส่
เอาไปเอาให้เรา ผมผมเคยแท่งเลย
เอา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 แล้วเอาแล้ว
มือเว้ย
ปลาคอใหญ่ครับ
แทงเลยแทงเลย
นี่ใช่หรอ
เห็นลูก
อยู่หันละอยู่หันละไปบางหันเห็นอยู่
ต้นสันเห็นอยู่
เอาละ
ตรงนี้ล่ะ
ทางหลังทางหลังไปแล้วทางหลัง ทางหลัง
ทำนี้นะมีแตะนำแล้วนี่
ทางหลัง
มีปลาอยู่
มันลอยไปหันละบางหัน
ปลานี่เดือดน้อย
โปรตีนของเยอะเหรอ เสียบโปรตีนของข้าเจดีย์ปลาไหลว่าแม่นเนี่ย
เห็นปะ
บ่ บ่เห็น
ว้ายมันจิไปใส่
หาอีก
มันอยู่หันดวงเมื่อกี้ไหม
ไปวิ่ง
กูน่ะแท่งสูงอยู่นะ
แทงสูงคนก็อะไรมาเออนั่นน่ะ
เห็นบ่เป็นบอกของฉันน่ะนะ
แทงปลาไหลครับมึง
มันบอก
เป็นตาใดปะ
มันตรงนี้ตรงนั้นจะไปหาเห็ดเดี๋ยวไปหาเอามา
คือบ่เนาะนี่
บอกว่าบอก
โอ้ยบ่บ่เป็นตาคือ
แทงปลาไหลมาเนี่ยมาเด้อบางที
เนี่ยต้องให้มืออาชีพเนี่ยอาจารย์ใหญ่เนี่ย
เราเบิ่งเสร็จแล้ว
ผู้เพิ่นแทงปลาไหลเป็นเนี่ยมามาลงมา
มันมีแม่มีลูกมันอยู่
อ่า
คนสันมาเห็นลูกอยู่เด้
เนี่ยแทงปลาไหลเนี่ยเขาหยิบเป็นตาได้
มีหนังสิบ่หลายแม่บ่
หลายหลายตัวหรอกตัวสองตัวอยู่แล้ว
เอาก็หลายมาเอาไปเก็บ
เขาไปจอกกันงานพ่อเจอเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาสา
เอาลองเบิ่งเป็นตามีบ่ปลาไหล
เพิ่นมาเอา
ก็ก็สิว่าจังซั่นมันบ่เห็นหูนะ
ถังพุ่นวะเต็มถังสีพุ่นวะ
แต่มัน
มีนั่นหลายคักนี่เนาะซั่น
ท่านเห็นหูอยู่ไหม
เอ้ยเพิ่นลงมาเอาบ่ได้จับบ่มันสิมันเจนแจนมันเออพอแต่แทงแล้วมันเต้นมัน
หลายคน
พวกออกไป
ท่านนี่ก็จับปลาอยู่บวกนี่อยู่ครับ
เรื่องปลาหลายปีปลาไหลมันเล็กกว่านี้สั่งเล็กกว่านี้น้อยนึง
ฉันอ่านมันนี่
อ่อน
หลายปีละ
นี่หนูอยู่เลย
เขามาอยู่บ้านเขา
จับได้หลายเติบแล้วก็สิแล้วแล้วครับ
ไอ้หน้านี่เขาบุ่งงามมานอน เจ้าเหลือไปพัดดิ
นี่หรอก มีดอกไว้
เออท้อง เจ้าไปพัดดิบ่
เขาบุงอยู่สวนนี่
เก็บแห้งๆไปกินแห้งๆ โอ้ยเบลอยู่สวนไม่อยากหรอก
อยู่สวน
แห้งๆ
ไม่อยากเขาบุง
กินผักบุ้งน้อยผักบุ้งแห้งๆผักบุ้งน้อยๆแม่มันกินแซ่บเด้น่ะ
คือบ่คือบ่ปลาคอใหญ่
อันนั้นมันท่านนี่ใหญ่ไปเลยเหรอเพราะดีๆแล้วนะอยู่สวน
นี่อันผักบุ้งกินน่ะมีอยู่บ่อยาก ส่วนฮ้อนฟังกิน
ฮะ
ผักแกนขมเดือน
ปลาพะโล้ล่ะ
มีบ่
คือบ่คือบ่
รอสั่งนั่นตะก้อนอ่ะรอสั่งตะจง
ฮ้อนเราเอามา
อยู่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 ให้นี่แหละมีอยู่น่ะตะเกีย น้ำมันนี่แหละให้เนี่ยน้ำมันนี่แหละ
ตัวร้องหนัก
อืม ปลาคอปลาคอ ได้หลายแล้วครับพี่น้อง อันนี้คู่สองนะครับเอาไป ไปล้างเราเที่ยนึง เยอะ ผลงานครับ ได้เต็มสอบเลยพี่ โอ้ปลาเข็งปลาคอ ปลากระเดือดครับ พี่
เป็นเรื่องเชื่อเลยเลย
หมานหมานครับมือนี่ ให้เติบอยู่คุ้มค่าอยู่ดอกสามร้อย หมอสั่งสามร้อยพอได้อยู่ครับ
จำไม่ได้ว่ามันเหนียวผลเอามาเอา ก่อนเนาะ
สุดท้ายก็ ขอบคุณนะครับเด้อทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
บ่มีบ้านไหนว่าบ่มีบ่มีหรอก